ขออภัยนะคะที่ต้องทำอย่างนี้ พอดีว่าแอปตัดต่อมันบันทึกไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา อัดคลิปมันไปลอยกระทงกันค่ะ และนี่คือเรากะจะไม่ไปนะ เราใส่ชุดนอนอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว สรุปแม่มาเราต้องไป เราจึงไปแต่งตัวมาค่ะ แต่แต่งตัวเราก็แต่งไม่สวยเท่าไหร่ เราก็เลย ไป ทำผมแต่งหน้าใหม่นะ ติดโบสีขาวด้วยอาจจะไม่เห็นโบนะ พยายามแล้ว แมวจะกินรองเท้าแล้วคน นี่คือฉาก ตอนที่เราใส่รองเท้านะ นี่คือข้างนอกทุกคนพระจันทร์สวยมากอะ คล้ายๆพระอาทิตย์เลยทุกคน ตรงนี้คือบริเวณที่เราต้องไปลอยนะคะ มีทางลงบันไดอยู่นะ นี่คือแม่ให้เปลี่ยนมาใส่คู่สีดำเพราะว่า คู่สีชมพูมันเป็นส้นสูงแม่กลัวว่ามันจะตกลงไปในคลองนะคะ นี่ก็ เป็นเวลาประมาณนี้แล้วค่ะ พอลอยเสร็จแล้วก็มาที่โครงการนะคะ ที่เดิมที่เราไปลอยปีที่แล้ว แต่ปีนี้เราลอยหน้าบ้านน้ำไปดูแบบว่า ไปเดินเล่นเฉยๆ ก็จะเห็นว่าถ้าแปลกๆก็คือกลัวน้ำด้วย กลัวแสงไฟตรงนี้ด้วย กลัวพลุด้วย ไอ้นี่คือพลุนะทุกคนที่เขากำลัง ปล่อยพลุไปนะคะ ใช่มั้งนะ ก็จำไม่ได้ แต่จำได้ว่าตอนนั้นมันมีพลุ ก็อาจจะไม่จับภาพนะคะ แล้วก็บางอย่างอาจจะถ่ายมาไม่ได้สักเท่าไหร่ก็จะมีตอนสั้นๆประมาณนี้พอเนาะ ที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นอาจจะกลัวพลุหรืออยู่ในชุมชนนะคะ วันนั้นมีประกวดหนูน้อยนพมาศด้วยค่ะ ไปติดตามได้ที่ Facebook โรงเรียนรัฐเขื่อนพลเทพอุปถัมภ์นะคะ มีเพื่อนไปที่นั่นเยอะแยะมากเลยค่ะ มีน้องๆ แล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ ไปด้วยนะคะ คุณครูด้วยค่ะ กลับมาถึงบ้านก็ปวดขาเลย แมวก็จ้องเรา ทำไมไม่รู้ เรากลับมาพร้อมของกินนี่คือไก่ทอดนะคะ อาจจะไม่ได้เปิดมาเพราะว่ามันมันมากๆเลย แล้วก็มี อ๋อ อันนี้เป็นผักกาด กับลูกชิ้น แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็มา ทาครีมเภสัชกันค่ะ ครีมตัวนี้คือดีมากทุกคน ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ให้ทา บริเวณใบหน้าและลำคอ ประมาณเช้ากับเย็นนะคะ แต่มินทาแค่ตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้ามินทาครีมกันแดดไปแล้ว ครีมเภสัชมันสามารถกันแดดได้ด้วยนะคะ แต่ตอนเช้ามันจะต้องทาแขนด้วย ถ้าเราโมใช้สองครีมมันก็คือจะไม่ทัน ถามว่าทำไมไม่ผสมกันเลยล่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราผสมกันมันจะต้อง ทาแขนด้วย ซึ่งเขาไม่ได้บอกให้ทาแขนก็เลยไม่ทาดีกว่า เมื่อทาไปเรื่อยๆจะเห็นผลนะคะ หน้าเราก็จะใสขึ้น จะขาวขึ้นนะคะ แล้วแต่ใบหน้าแต่ละบุคคลนะคะ แมวแล้วก็มองแบบว่าที่อัดถ่ายไว้ก็คือแมวเรามองแปลกๆมีแค่นั้นแหละโอ้ยพูดถึงแมวแมวร้องจริง ยังไม่หายปวดขาเลย ก็คลิปก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ทีนี้ก็มาแล้วเนี่ย